ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นเรื่อง routing นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่อง routing ผมขอ ย้อนมาตรงนี้นิดนึงเรื่องการ set up layer แล้วก็เรื่องการปรับตั้งสีนะครับ เราสามารถเข้าไปดูที่ panel เขาเรียกว่า view configuration นะครับ จะใช้คีย์ย่อ L ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปที่คำว่า panel แล้วก็เลือก view configuration ก็ได้นะครับ อยู่ล่างสุดเลย นะใช้ตัว L หรือว่า view configuration นะครับ นะย้ายให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ property ผมให้จะให้มันเล็กหน่อย นะไม่ค่อยได้ใช้ละ อันนี้คือ panel ชื่อว่า view configuration นะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง แท็บ ก็คือ layer and color แล้วก็ view option นะฮะ เราจะใช้ view configuration เนี่ยเพื่อปรับตั้ง การแสดงสีของ object ต่างๆ บนบอร์ดเรา นะฮะ โดยบนบอร์ดเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็น layer layer เห็นไหมครับ นะฮะในกลุ่มแรกมันจะมีคำว่า layer เห็นไหมครับ layer แล้วก็ จะมี signal แล้วก็ plane นะฮะกลุ่มย่อยกลุ่มแรกนะครับก็คือ signal แล้วก็ plane อันนี้หมายความว่า เอ่อ layer ที่เป็นพวกทองแดงทั้งหลายอะนะฮะจะเป็นลายทองแดงด้านบนนะ top หรือว่าลายทองแดงด้านล่าง bottom layer ถ้ามี plane ข้างใน กรณีที่เราทำมากกว่าสอง layer เนี่ยเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดเนี่ย มันก็จะมี layer ข้างใน แทรกอยู่นะเราก็จะปรับ รูปแบบการแสดงตรงนี้นะครับนะ เราจะ เปิดหรือปิด layer เนี่ยเราสามารถกดตรงเครื่องหมายดวงตานี่นะครับกดเพื่อปิด นะกดเพื่อเปิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาจะเป็นกลุ่มของ component นะครับอันนี้เป็น อองค์ประกอบที่ปรากฏอยู่ใน component นะองค์ประกอบที่ประกอบที่ปรากฏอยู่ในอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างครับก็มี outline มี silk screen มี designator นะฮะแล้วก็มีพวก mechanical layer ที่มันเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น สาม ดี body อย่างนี้เป็นต้น มันก็จะถูกแยกเป็น layer layer ไว้เห็นไหมฮะ พวกนี้นะครับก็มีทั้งด้านด้าน top นะฮะกับด้าน bottom นะเราสามารถเปลี่ยนสีนะฮะถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีเราก็คลิกเข้าไปใน ในในในปุ่มสีตรงนี้ครับที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยคลิกเข้าไปปั๊บมันจะมี pop up ขึ้นมาให้เราเลือกสี ว่าเราอยากได้สีอะไร นะฮะ นะอันนี้ที่เกี่ยวกับพวก component นะครับกลุ่มถัดมาก็เป็นกลุ่มพวก mechanical กลุ่ม mechanical นี่ก็เป็นเหมือนเป็นตัวช่วยครับมันไม่มีผลทางไฟฟ้าแต่ว่า มันช่วยให้เราอธิบายแผ่นวงจรเราง่ายขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมี assembly note assembly note ก็เหมือนกับเป็นเป็น text note เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมว่า เรามีอะไรพิเศษในการประกอบ นะประกอบบอร์ดแผ่นนี้ขึ้นมาบ้าง เราสามารถเขียนโน้ตเข้าไป นะมันก็แปะเป็นข้อความปรากฏอยู่ในชีตเวลาเราพิมพ์เอา ตัววงจรออกมาตัว assembly note ก็ติดมาด้วย นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าอย่างบอร์ดก็เป็นเรื่อง board outline อย่างที่เราได้ผ่านไปที่เราเคยเห็น dimension กำหนดขนาดบอร์ด นะ fab note fab note ก็คือ fabrication นะ assembly เกี่ยวกับการผลิต fabrication เกี่ยวกับการสร้างบอร์ด นะ fabrication เกี่ยวกับการสร้างบอร์ด จากโรงงานทำแผ่น พี ซี บี Assembly Note เกี่ยวกับการ assembly board การใส่อุปกรณ์ลงไปบน พี ซี บี นะ routing tool path นะครับ พวก บางทีบอร์ดเรามี knock out เรามี hole อะไรพิเศษอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ไปได้ นะครับ แล้วก็มี layer ตัวช่วยอื่นๆ พวก drill guide drill drawing พวกที่เป็นต้น นะ กลุ่มใหญ่ๆที่สองนะครับ ก็พวก system color นะก็จะเป็นพวก อันนี้เกี่ยวกับ system นะ system คืออะไรครับ ก็อย่างเช่น connection line เนี่ย จุดที่เราเชื่อมต่อเนี่ย นะ นับเป็น system color หรือพวก pad hole via hole อย่างนี้เป็นต้นนะครับ pad hole คืออะไร นะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็น through hole เห็นไหมครับ สีเขียวๆนี่คือ true นี่นี่คือรูเจาะมันนะครับ ส่วนสีเทาๆนี่คือ pad นะอันนี้คือ pad hole นะ via hole ก็คล้ายๆกันครับ นะแล้วก็มีพวก error พวก component พวกนี้เป็นต้น อันนี้นับเป็น system นะครับ โอเค นะฮะขณะใดขณะหนึ่งเวลาเราทำงานอยู่บน พี ซี บี เนี่ย นะมันจะมี active layer อยู่แค่ layer เดียวนะครับ เพราะว่าเวลาเราวาง object อะไรลงไปเนี่ย เราจะวางอยู่บน active layer ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลัง routing เนี่ย นะถ้าเรากำลัง routing เราต้องการ routing ด้าน top เราต้องเลือก active layer เป็นด้าน top ก่อน นะเวลา press หรือว่าเวลาวางตัว ลายเส้นหรือ track ลงไปเนี่ย มันจะได้วางบน top นะ layer ไหนที่เป็น active layer ดูด้านล่างครับ มันจะมี เป็นแท็บเป็นแท็บใช่ไหมครับ layer ก็เหมือนแผ่นใสที่มันซ้อนกันนะครับ นะซ้อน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 กัน ด้านไหนที่เป็น active ก็คือเลื่อนมาอยู่บนสุด นะเราก็ติ๊กที่ชื่อนั้น นะครับ เราสามารถใช้คีย์ย่อได้นะครับ ในการเลื่อนตัว active layer ก็คือใช้ ใช้แป้นแป้นบวกลบบน คีย์บอร์ดตัวเลขครับ สามารถทำได้ นะหรือไม่ก็ใช้แป้นดอกจัน แป้นดอกจันจะสลับระหว่าง layer ทางไฟฟ้าเท่านั้นที่เป็นทองแดง นะฮะอันนี้ work กับคีย์บอร์ดที่เป็นที่ไม่มี numpad นะฮะคีย์บอร์ดที่มีตัวเลข พวกโน้ตบุ๊กจะไม่ค่อย work นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการเปลี่ยน layer นะครับ คีย์ย่อ แล้วก็อันนี้คือการปรับสี layer นะฮะ แท็บถัดมาครับคือ View Option เห็นไหมครับ View Option เราสามารถเปลี่ยนนะครับ นะการแสดงผลเป็น สอง ดี หรือ สาม ดี ได้โดยกดตรงนี้นะครับ กด on ปั๊บก็เป็น สาม ดี นะฮะกด off ก็เป็น สอง ดี หรือว่ากดเลข สอง เลข สาม นะฮะ แล้วก็จะแสดงผลเป็น Single Layer Mode ไหม Single Layer Mode ก็แปลว่าให้มันแสดงเฉพาะ Layer ที่ Active เท่านั้น นะอย่างเช่นตอนนี้มัน Active อยู่ที่ Layer Top ใช่ไหมครับ Altium Designer ก็จะแสดงเฉพาะ เอ่อ Layer Top เท่านั้น Layer อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็จะจางลง นะ Single Layer มีมีหลายแบบนะครับ มี มี Mono ก็ได้มี เราสามารถใช้ Shift S นะฮะเพื่อควบคุมก็ได้นะครับ กด Shift S นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมี สาม โหมดนะครับ นะมี Off มี Mono แล้วก็มี Hide นะฮะซ่อน นะครับแบบนี้นะครับ Shift S ช่องถัดมาครับ Object Visibility อันนี้หมายความว่าเราต้องการให้แสดงผล Object เนี่ยเป็นแบบไหนนะจะให้เป็น Draft นะเป็น Draft ก็คือว่าให้แสดงแต่เส้นรอบรูป นะแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกนะฮะได้นะครับว่าใช้ draft อันไหนบ้าง เราไม่จำเป็นต้อง draft ทีเดียวทั้งหมด นะสามารถแสดงเส้นรอบรูปเป็น draft แบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่า set transparency transparency ก็หมายความว่าความ ความเข้มความจางนะฮะ เลื่อนมาทางขวามันจะจาง เห็นไหมครับ นะฮะ เลื่อนมาทางซ้ายมันจะเข้ม นะครับ บางทีเราอยาก ให้มันจางๆ เพราะว่าวัตถุชิ้นนี้มันมันเยอะบนจอภาพมัน ลายตาเราก็ ปรับให้ transparency มันน้อยๆนะเลื่อนมาทางขวามือมันก็จะจางลง นะอันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นเรื่องการเซตพวก mask พวก dim นะอันนี้ผมจะขอเว้นไว้นะครับ มันสัมพันธ์กับตอนที่เรา select สัมพันธ์กับตอนที่เราทำพวก query ฮะ นะอันนี้อันนี้เว้นไว้ก่อน นะครับ ส่วน อันถัดมานะครับก็คือเราจะให้มันแสดงอะไรบ้างบนจอภาพนะครับ อย่างเช่น เราจะให้มันแสดง test point ไหมแสดง status info ไหม แสดง pad net ไหม pad number ไหม pad net pad number ก็คือเนี่ยครับ เราลองเลื่อนมาดูนะครับเนี่ยนะฮะ แต่ละอุปกรณ์มันจะมีหมายเลขใช่ไหมครับ หมายเลขหนึ่งก็คืออันนี้คือ pad number ถ้าเราปิดมันก็ไม่แสดง pad net ก็คือนี้ เห็นไหมฮะ pad net pad number via net นะ via span อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ นะฮะโอเค พอได้ไอเดียนะครับ อันนี้คือเราใช้ view configuration เพื่อปรับรูปแบบการแสดงผล นะเราสามารถเลือกจาก standard set ของ Altium ก็ได้นะครับ มันจะมี standard set อยู่ตรงนี้ configuration นะฮะ สามารถเลือกจาก standard set ก็ได้นะครับ โอเค ขั้นตอนถัดมานะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม routing นะฮะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่ design rule นิดนึงนะจากเดิมที่เรากำหนดใน design rules นะจากเดิมที่เรากำหนดใน design rule นะครับ ย้อนกลับไปที่ design rule นิดหนึ่งนะฮะเรามีการกำหนดเรื่อง clearance นะฮะระยะระหว่างวัตถุไว้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง routing width นะฮะ routing width กำหนด min width เป็นจุดสองห้าสี่นะฮะ prefer เป็นจุดสองห้าสี่ max เป็นสองมิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือของเน็ตทั่วๆไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเน็ตพิเศษอันนึงนะครับ ก็คือเน็ตของ power วิธีการก็คือไปที่เมนู design นะครับ ไปที่ class นะฮะ design class นะครับ แล้วก็มองคำว่า net class ทางด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือก add class นะฮะ มันจะมีชื่อ new class ขึ้นมาใช่ไหมครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปว่า power นี่คือผมจะตั้ง class ใหม่นะ net class ใหม่ชื่อว่า power นะครับ net class power คลิกเข้าไปดูครับ มันจะมีมองทางด้านคอลัมน์ขวามือนะครับ มันจะมีคำว่า non member กับ member นะฮะ ขณะนี้ net class power ในช่อง member นะครับ ว่างๆ แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะผมจะเอา สาม วี สาม นะครับ มาเป็น member ก็คลิกที่ช่อง สาม วี สาม แล้วก็เลือกมาเป็น member นะฮะ เอาคำว่า ground มาเป็น member นะครับ เอาคำว่า line มาเป็น member เอาคำว่า neutral มาเป็น member อย่างนี้ก็แปลว่า net class นะครับ หรือว่ากลุ่มของ net กลุ่มนี้เนี่ย ที่ชื่อว่า class power เนี่ย จะมีสมาชิกอยู่ สี่ net นะชื่อว่า สาม วี สาม ground แล้วก็ line neutral นะครับ ติ๊กโอเคไปเลยครับนะฮะย้อนกลับไปที่ design rule นะครับนะกลับไปที่ข้อ routing width นะครับนะฮะตอนนี้ผมมี routing width อยู่แค่ หนึ่ง ข้อนะครับ ผมจะเพิ่มข้อใหม่นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก new rules นะฮะจะมี rule ข้อใหม่ปรากฏขึ้นนะครับ ชื่อว่าชื่อว่า width เฉยๆนะครับ width เก่า อันเก่าก็เป็น width ขีดหนึ่งนะเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมจะขอเปลี่ยนชื่อ width อันนี้เป็นเป็น power แล้วกันนะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ width เอ่อ rules หรือว่ากฎข้อใหม่นี้ผมจะใช้กับเฉพาะกลุ่ม power เท่านั้น เพราะฉะนั้น object ที่มันจะบังคับเนี่ย มันจะไม่ใช่ all ละนะเพราะว่าผมไปกำหนด class ของ power ไว้แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก object ที่มันบังคับเนี่ยเป็น net class net class อะไรล่ะ ก็ net class power นะฮะมีขนาดขนาดเส้นเป็นเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นขอเป็นจุดห้ามิลลิเมตรแล้วกัน prefer เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ max ก็เป็น สอง ไม่ได้แน่เลยจุดสองห้าแล้วกัน นะฮะขอ min เป็นจุดสองห้านะครับ prefer เป็น หนึ่ง แล้วก็ max เป็น สองมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเวลาเราเรา routing net ที่มาอยู่ในกลุ่ม net class power เนี่ย มันจะใช้ design rule ตามนี้ ส่วน net ข้ออื่น มันจะใช้ design rule ตามนี้ นี่นะครับ rules มันมีมันมี hierarchy ของมันนะฮะลำดับความสำคัญของมัน นะฮะแต่ว่า แบบนี้ก็คือง่ายๆ อันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราสามารถตั้ง rule เฉพาะกลุ่มของ net ได้นะครับ โอเค เมื่อได้ตามนี้แล้วก็ติ๊กโอเคไปนะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่ม routing กันละ นะฮะ ทีนี้ ก่อนจะเริ่ม routing เนี่ย นะฮะเราอาจจะเปิด color เอาไว้ตามนี้ก็ได้นะครับ เปิด reference เปิดอะไรตามนี้ไว้ก็ได้ หรือว่าบางที เวลาเรา routing เนี่ยเราไม่สนใจพวก เขาเรียกว่าอะไร silk screen หรือว่าพวก designator พวกนี้ เราอาจจะปิดมันก็ได้นะครับ วิธีการปิด ที่ง่ายสุดก็คือมาที่ view configuration แล้วก็เลือกปิด ตามที่ผมเคยว่าไป หรือว่า จะมองที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มองที่คำว่า layer set แอล เอส นะฮะ แอล เอส นี่คือ layer set หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ layer set นะใน view configuration นะตอนนี้เรากำลัง routing ใช่ไหมครับ เราไม่สนใจ layer อื่น นะเราสนใจเฉพาะ signal นะเพราะฉะนั้นผมจะเลือก layer set เป็น signal เห็นไหมครับ มันจะปิดทุกอย่างหมด นะเหลือแต่ sig เหลือแต่ pad เพราะว่าเรากำลัง routing เรากำลังเชื่อมระหว่าง pad นะ อย่างอื่นเปิดเอาไว้มันเกะกะตา นะฮะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้บางคนอาจจะไม่สบายใจ เพราะว่าบางทีเวลา routing ก็อยากดูด้วยว่ามันมาจาก component ตัวไหนชื่ออะไร ก็เปิดไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่วิธีการปิดก็ประมาณนี้ ก่อนจะเริ่มลงมือ routing ผมขอย้อนกลับไปที่ Project Panel นิดนึงนะครับ Save ไฟล์ไว้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Save to Server นะสร้าง Checkpoint ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ใส่คอมเมนต์ว่า ทำ placement เรียบร้อย พร้อม routing โอเค อันนี้ก็คือก่อน routing นะครับ commit ปุ๊บก็ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ นะฮะ